คืองานก็ต้องทำ
อืม
รีวิวอาหารก็ต้องรีวิว
ใหญ่ไปไหม
โว้
อือหือ อือหืออร่อย
อือหือเปรี้ยวเลย เราเล่น
ไม่
ไม่เปรี้ยว พอดีนะคะเราจะกินน้ำตกหมูนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำตกคอหมู
กะแล้วพี่เบสอ่ะ
แล้วก็ปลาดุก
ก้อย
แล้วก็ก้อยไม่ขม เพราะว่าขมก็คือกินไม่ได้เลยนะคะแล้วก็อะไรอีกวะมิวอะไรอีกตำปูปลาร้า
อ่ะตำปูปลาร้า
แล้วก็อะไรอีก ข้าวเหนียว คนละครึ่งได้ไหมข้าวเหนียวอ่ะ
ได้
อ่ะโอเคของพี่กับของมิวหนึ่งแล้วก็ของพี่เบสหนึ่งของซิโก้อีกหนึ่งเป็นสาม
เป็นสาม
เดี๋ยวให้มิวเปิดอันนี้โชว์อามิวลองไง
เย้
โชว์ไปหนึ่งทีข้อแข็ง เราเป็นคนกินแล้ว
โอเค
<laughs> พี่เปิดไม่ได้เหมือนกันแหละ โอ๊ยไม่ได้เปิดไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่เปิดได้
<laughs> ของเราก็มาแล้วนะคะขาดแค่ก้อยแต่ว่าเราจะเริ่มเลยเริ่มจากอันนี้เพราะว่าฉันชอบวันนี้ฉันลดน้ำหนักฉันต้องกินหมูเยอะๆอุ๊ย กินได้คนเลยเลย นี่ อร่อยเหมือนเดิม เอาข้าวเหนียวไปจิ้ม อร่อยมาก หมุนเลยหมุนเลยทุกคนหมุน หมุนแล้วเราก็ดึงออกอุ้ย หมุนแล้วเราก็ดึงออกแล้วเราก็เอาเนี้ยให้น้อง
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ให้น้อง <laughs>
เดี๋ยวมาลองปลานะปลานี่เขาก็เด็ดนะร้านนี้ แต่ว่าวันนี้ใครเลือกวะ มันไม่ร้อนเลย
ไม่มีใครเลือก อุ่นตัวหนึ่งได้ไหมคะ
เอาไปเวฟเอาไปเวฟ อร่อย เหมือนเดิม ข้าวเหนียวจุ่มน้ำ
ส่ง5 ปีจะหนักไปไหนคะเอ้า
6 ปี 7 ปีก็ได้อะมิวชิมเลย อร่อยไหม
ได้เลย หิวส่งให้หน่อย
มา วุ่นวายจริงเลยลูกค้า
อืม
<laughs> ได้ไหม เหลืออะไรวะเหลือก้อยเดี๋ยวรอก้อยมาก่อนเดี๋ยวเราชิมก้อยให้ดูต่อ ปลาดุกมันต้องกินร้อนๆนะแกถ้ามันไม่ร้อนก็คือ
เปลี่ยน
มันไม่ได้
เอาอุ่นหรือว่าเอาร้อนเลย
เอาร้อนๆก็ได้ค่ะ
เอาร้อนเลยครับ
เอาแบบปากพองอะลุง
เอาไม่ไหม้
เอาแบบไฟลุกขึ้นมาเลย
เออเอาถ่านมาเลย
อืม
เอาถ่านมากินแทน
อืม
ก็จะดีดาหน่อยเวลาได้มากิน ข้าวเหนียวส้มตำ
อืมแบบ อืมอร่อย พี่วันนี้ก้อยอร่อยมาก
วันนี้ก้อยอร่อยมาก วันนี้ก้อยอร่อยมาก
ถ้าไปอยู่หน้ากล้องอ่ะ
ถ้าไม่อยู่หน้ากล้องพี่ไม่ถามว่าจะไม่ แรง
คือดี เหมือนภูเก็ตที่ไปกินนะ
จริงเหรอ
อันเดียวกัน
เหมือนร้านลูกค้าที่ภูเก็ต
คนละสาขา
อ๋อเหรอ
อืม
อืมอืม
ทุกคน ร้านเขาชื่ออะไรนะ ภูเก็ตอ่ะ
จำไม่ได้
เอา
โอ้จำไม่ได้เหมือนกัน
ขแขนงอะไรวะ
อืมขแขนงยำลากขแขนง
เอาร้านลาบขะแนง
ร้านลาบขแขนงนะ
อยู่ภูเก็ต
เป็นลูกค้าพี่อีฟถ้าไปที่ร้านเขาแล้วเจอไททันตัวใหม่จอดอยู่เออนั่นแหละลูกค้าพี่อีฟ
สีเขียว
เอ้ยสีเขียวอะไรสีเทา
สีขาว
เจอสีเทา
สีบอลเงิน
สองรอบก็ยังผิด
เล่นมุกเล่นมุกเขาเล่นมุก
อืม
อืม
อีก
ลูกค้าแวะไปได้เพราะว่าที่นั่นคืออาหารคือ the best พูดเลย
อืมอาหารอีสานอร่อยมาก
ใช่
พี่มิวนั่ง
ทำโดยคนอีสานแท้ๆใช่
นั่งซวยก้อยคนเดียว
วันนั้นเรากินข้าวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
พี่เวทหนูกินคนเดียวอ่ะคิดดูเด็ก
เราไม่มีใครกินเป็น
เพราะเขาทำมาเยอะมาก ไม่เขาทำอาหารมาเยอะมาก ส่วนฉันเว้ยฉันนั่งกินอะไรปะนั่งกินข้าวเหนียวเพราะว่ากางติดคอ
หนูนั่งอ่านคอมเมนต์เมื่อวาน FC พี่แบบ
อืม
ที่ไลฟ์สดเมื่อวานที่บ้านอ่ะ
อืม
มีทั่วอาทิตย์เลยอ่ะ
เหรอ
อืม
แล้วเขาว่าไงบ้าง
ต่างประเทศและในประเทศ
แล้วเขาว่าไงบ้างส่วนใหญ่
เนี่ยฮะบอกว่า FC จากภูเก็ต FC จากนู่นนี่นั่นเกาหลีหลายประเทศมากเลยหนูก็นั่งอ่านว่าทำไมเยอะจัง
จริงเหรอ
อืม แล้วว่ามีคนมาถามเรื่อง รีวิวรถพี่มองไม่เห็น
ไม่เห็น มันไม่ขึ้น
รับรีวิวไหมครับแล้วเป็นเพจจริงอ่ะเพจที่มีติ๊กถูกเหมือนพี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องเสียตังค์ไหมพี่เพจที่มีติ๊กถูก
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวรายเดือน
เห็น
มันเป็นการ verify ตัวเอง
บริการด้วยการจ่ายตังค์
อืม
ยอด
ว่าฉันมีตัวตนอยู่จริง
ไม่เพราะพี่อะจ่ายตังค์หรือเปล่าเขาก็เลยมีติ๊กถูกให้ใช่ไหม
อืม ก็ใช่ไง
เป็นการยืนยันตัวตนอ่ะ
จ่ายตังค์ เขาบอกว่าคนอีสานเวลากินนะคะต้องใช้มือแบบนี้สมมติว่าเราจะกิน นี่ ใช่ป่ะพี่เบส เราก็ต้องเอาข้าวเหนียวไปคีบ
ปั่นความมันจะเปื่อย
นี้
ต้องปั้นแน่น
อันนี้แข็งๆแล้วก็จุ่มๆหน่อย ใช้มือ ใช้มือ สับนิ้ว
ๆเดี๋ยวจะใช้อย่างนี้เขาจะไม่ค่อยใช้แบบนี้ แต่ข้างบน
ใช้ยังไงนะ ปกติเขา
ใช้ส่วนบน จะไม่ใช้แบบข้างล่าง
อย่างนี้
นะ เออ
แล้วเวลาคีบอ่ะ
นั่นแหละ
ใช้อะนิ้วนี้คีบเหรอ
อันนี้โป้ง
แต่
โป้งอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าบ้านผมกินลาบเขาจะทำแบบนี้
อ่ะทุกคนเอาใหม่
บ้านพี่มันจะเรียกว่าคุย ถ้าคุยบ้านพี่จะโดนตีเลย
แล้วก็
มันเปลือง
โค้งโล่งควายนอน
เป็นแบบนี้เหรอ อร่อย ใครเขาใช้ส้อมเขาไม่ใช้ส้อมกันมันนะ
นี่กินแบบนี้ ไม่ต้องล้างมือ
พ่อใหญ่พง ปลาดุก ไม่แล้ว
พี่โก้ไม่ลองชิมดู
ผมกินแล้ว
อร่อย
อืม
มาแล้วปลาดุกมาแล้ว วางเลยค่ะพี่
มันเหมือนเรากินแซลมอนแรก
อืม
โอ้แซลมอนวันนั้น
นี่ปลาดุก
กินกับพี่มิวยังจะอ๋อ
มิวดูปลาดุกเลย
อืม
ใหญ่มาก นี่นะคะ
เอาไหมพี่น้ำ
ๆเอาอีกคนหนึ่งก็ได้
พอเอาปลาดุกไปอุ่นแล้วอร่อยขึ้น 1000% แล้ว
เออใช่มี
ถ้ากินที่บ้านเราต้องกินคาเตาเลยได้แบบว่าอุ่นตลอดเวลา
มันจะร้อนไปไหม
ไม่มันไม่ร้อนเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ไฟแรง
อุ๊ย ปลาดุกต้องกินร้อนๆ
อื
ส้มตำ
มส้มตำ ได้อร่อยที่สุด
โค้ก
พี่เบ๊บอกว่าของที่อร่อยที่สุดวันนี้ก็คือโค้ก
Yes.
ลุงพงนะคะนี่เห็นไหม นี่นะพ่อใหญ่พงพ่อใหญ่พงนะพ่อใหญ่พงนะไม่ใช่พ่อใหญ่บาสนะ <laughs> ร้านนี้นะคะก็อยู่ในซอยพฤกษชาตินะคะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะลุงพงก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกนะคะ